กดไลค์กดติดตามไม่งั้นผมจ้องจะเล่นคุณ คือเมา
ไม่รู้
กูรู้อะเนอะ
เป็น
เงียบ
ใครอะ
ใครหนึ่ง
เงียบเงียบนะ
อะไร
เออกูกิดรู้นี่
ใคร
ไม่รู้
ไม่รู้
มันไม่เลย
มึงไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ดิเฮ้ย
มึงไม่รู้อ่ะ เบ้านั่นอ่ะ
อะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราเข้าแล้วเราเข้าแล้ว
ไอ้กินมันรอดได้ไง ผู้ชนะ
เออ
ผู้ชนะโมโค
ฮะ
ใช่ผู้ชนะ
What the fuck
ไม่ได้ดิเชชนะตัวที่ไม่ทำอะไรเลย สุดยอดมาก
เอากูตาย
ไม่มันแค่ออกมาจากนั่นเฉยหนึ่งวิ
โอเคโอเคโอเค มา
เฮ้ย
แท่น หมุนมายาเลย
ต้องเข้าไปนี่ดูดิ กูกดเอ้ย
โอ้ยมึงสู้ใครอ่ะ
กดเข้าไปแล้ว
เอ้ยมาแล้วอะไรอ่ะพื้นเป็นไงสมาร์ทพื้นเป็นไงกูดูด้วย
สู้กับบ่าวขีด
เออนี่
โอเค
เฮ้ยไม่ถ่าย EP 2เลย
ไอ้นี่อะไรวะ
อะไรเอ้ยมาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
แม็กมาขึ้นอ่ะ
นี่ไม่เห็นเลยเลย
กูอยู่ดีทุกอย่างก็หมุน
กูจะเดินตามสมาร์ทไปก่อนกูไม่รู้เรื่อง
ทุกอย่างหมุน เกิดขึ้นว่ากิจทุกอย่างหมุนเลย
เลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูต้อง
มา
เฮ้ยเดินตรงนี้เดินไป
เดินตาม โอเค ฮะ
งงมาก อ้าว มันไม่ตายไอ้ยี่นี่บล็อกไปไอ้เดี๋ยวมันบล็อกไม่ตายวะ
กู
ไอ้มาไง
เกิดอะไรตาย
กูลอย กินล็อกไปแต่มันไม่ตายมาไง
เขากินบักอยู่
เฮ้ยมาไงไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
เปิดโปร
ไอ้เทพบัก
เขากินบักอยู่
ไอ้เหี้ยเทพบัก
โชคดีกูบ้างกูเลยรอดจากการเอ้ากูตาย
ไอ้เหี้ยอยากมัน
เฮ้ย ไม่ มันก็อย่าเรียกงั้นดิ
เฮ้ยกูเรียกอะไรอีเนี่ย
เราสามารถหลอกกู
แมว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 
เฮ้ยกด
อะไรเอ้ยชิบหายแล้วมันต้องสู้กันอีกมันสุ่ม เดี๋ยวมันสุ่มอีกรอสักแป๊บ
ไอ้กาโร่อะ น่าบอกเป็นกาโร่
ใช่ใช่หูแล้วเราเคยเล่นอยู่แต่
มั่วจิ
อย่าเข้าไปเลยกูโดนกระทืบเดี๋ยวไอ้เหี้ย
นะ
เดี๋ยวเข้าไปกูก็ตายเลยอะบ่ามาเลย
ทีมสีแดง
จะไหน
ได้ดูดิทีมสีแดงจริง
แบตหมดว่าเด้อ
แล้วกูชนะอยู่ดิทำไมกูชนะวะ
โอ้ยคอยเล่นแบบนัวมาดเมื่อวาน
ไป
แบบไรวะ เมื่อหีดไม่เตือนเลย
กูเล่นอยู่
ไอ้เหี้ย
กู
มาเร็วมาเร็ว
กำลังสะสมเหรียญอยู่
เล่นเล่นปิดปิดปิดรอรอ
เอ้ยมันเก็บเนี่ย
แมวแพะ
อ๋อโอเคเก็บตรงนี้
อะไร
ตรงนี้
อืม
หีด
อ่ะเชิดอย่ามากู no no กูจะตาย
อะไรวะ20 Y 19026 จะหยุดควบคุมเลเซอร์ของคุณ
โอเคนี่ไง
เออกูไม่เบะโหด
โอเคกิจรู้แล้ววิธีปรับ
ทำไมกูอยู่เงี้ย
อะไร
ตรงนี้
ใช่ใช่มันปรับตรงเนี้ยมันมีโหมด3โหมด
ใช่ตอนนี้
โหมดซ้ำโหมด
อะไร
โหมด
ทำไมกูปิงกันสุดเลยดิ
ทำไมกูไปดี
กูยังเล่นๆอยู่นี่
ไอ้บ่าวมึงให้ควบคุมเลเซอร์ไหมมันมี
อ่ะ
แล้วมันใครมันดูพวกเราอยู่ว่าสามคนเนี่ย
ปิ้ง 300กูดูใครอยู่ไม่รู้อ่ะ ตัดกูได้ฟรีเว้ยเย
กูชนะเดี๋ยวก่อนเอ้ย้มึงกับกูชนะเพื่อน
ใครอ่ะ
มึงกับกูไง
กูไม่รู้กูอยู่นี่นี่
ผู้ชนะคือมึงกับกู
แล้วกูเน็ตปิ้ง18,000นี่
เออ
11,000
กูดูกูปิง
อ่ะ
กูไง
เออชิมาแล้ววะมาแล้ว
จมอยู่ ใต้น้ำกูไม่ว่า
กูก็เหมือนกันเด็กกูอยู่ใต้นะ
แย่มาแล้ว ทำไมกูสูงแบบนี้อ่ะ
กูยัง
เออกูสูงกว่ามึงอีก
ทำไมกูสูงงี้อ่ะ
กูเพิ่มปรับเป็นตัวสูง
เอ้ยไอ้เหี้ยเตี้ยเอ้ย
เตี้ยลูกกระทืบมันเลยแล้วทุกคนนี่แบบนี่ให้ทำอะไรนี่
ก็ไม่รู้
เพดานกำลังจะมาโดดเข้าไป
อุ้ย มัน จะอัดเราไหมอ่ะ
ใช่แล้วเราต้องหาทางลงไหมอ่ะ
นี่มันมีทางลงอยู่
โอ้ยโอ้ย
นี่ลงหลุมแม่งเลย
เออเลิกลงหลุมอะหลุมสีไอ้นั่นอะสีไอ้ชมพูอะ
ไอ้ชิบไหม
เอายัดแม่มั่วอะไรอ่ะ
ชิบหายหายไปแล้วเปล่า
ชิบหายแล้วมันไม่ลงอ่ะ
เอ้ยลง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 เร็วทีกูมาแล้ว ทำไมกูไม่ลง
เอ้ยกูไม่ลง
ไอ้กูก็ไม่ลงไงทำไมกูไม่ลง
ชิบหายแล้ว
ทำไมกูไม่ลง
กูขึ้นไม่ได้
ตาย
ลงมาอะดีแล้วดีแล้ว
ใช่แต่กูเดิน
อ่ะกูตายสภาพมึงรอดเออ
yes
แมปอุบาท
ชีวิตรอดบนเรือผี
แรมแมป โอ้ยยัดแม่
จริงๆสนุกนะ
โอเคตอนนี้กูลืมแล้ว
อัดคลิปอยู่เดี๋ยวตัดเลยตัดยาวๆเลย
ตัดฉากที่
ลง TikTok Short อะไรเงี้ย
ตอนนี้กูลืมเลยเพื่อน
คลิปยาวๆ TikTok Short
ฮะทำได้อันคลิปได้1 นาทีนี่
เอ้ยมึงมาเดี๋ยวกูยิงเลย
เอาอีไว้กูตกเรือกูตกเรือ
ทำไมกูมีดาบเนี่ยกูมีดาบ
เดี๋ยวกูมาช่วยกูไหม
เอากูตกเรือ
เร็วสู้เลย
กูตกเรือ
ฉันไม่เพื่อนมึงก็จะไม่ขอเอาชีวิตรอดบนเรือผีขึ้นมา
กูตกเรือ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
เอ้ยโอเค ใหญ่ผู้ชนะคือเสือหาเยี่ยม
กูไม่กินกูตกเรือ
ฮะ ไม่ไป
ฝนนี้ละ
เราทำไมหลบมันเนี่ย
เดินหลบมั้งไม่รู้แล้วพวกมึงดีนะเนี่ยไม่หลุดเรือมันกูตกเรือ
ไม่เป็นอะผลอะไร
ตอนนี้
ปาดแน่ที่มันจะเป็นเดี๋ยวดู
ถ้ามึงเห็นข้างบนไหมเราลองมึงลืม
ไม่ข้างล่างอะข้างล่างอะดูสิมันน่าจะพื้นน่าจะเดี๋ยวมีเป็นอะไรให้นั่นไหนไม่หลบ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 ไปนะหลบไป
อ๋อนี่ เหมือนในเผาไซบอกที่เรารับทำนี่นี่หว่า
หลบหลบ
ไอ้นี่มัน
เราชำนาญแล้วคุยเลยเราทำมาบ่อยแล้ว
ใช่กู
ทำเผาไซบอกบ่อยแล้ว
รู้กูเห็นกู
จริงเหรอ
เออ
ใช่กูเห็นกูเห็นอ่ะ
รับทำห้าวอน
กูรู้กูเห็นบ่อยนั่นแหละ
น่ากลัวแต่วะ
เอาช่างมันเร็วขึ้นเรื่อยๆนี่วะ
ใช่แต่เผาไซบอกนี่เต็มพื้นเลยมาเด้อ
ใช่มันจะเร็วเรื่อยๆแล้ว
กูจะตาย กูจะตาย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 เชี่ยอะไรเนี่ย
บ้า เฮ้ย มันมา กูยังงอกูยัง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเออ
เชี่ยอะไรเนี่ย เหี้ย รอดแล้วรอดแล้ว
ก็เลย ไอ้ไอ้ขายที่ขาย
อะไรอ่ะ
เชี่ยอะไร
เด็กไฟ
ระเบิดเกินเหรอ
เออบทเป็นหนักกว่าไอ้นั่นอีกไหมนี่
กูยังไม่วัดเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่วัดยังวัด
ไม่วอดไม่วอดเพื่อน
มัน
ระเบิดเถื่อเถิกเอ้ย
คู่ต่อสู้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันไปแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยกูเดาได้แล้วมึงเคยเห็นใช่ไหมเพื่อนไอ้เนี่ยที่
อ่ะ กูไม่วัด
อ๋อไอที่ไปนั่น
เวลา ใช่แล้วต้องสุ่มไม่ได้ว่าอย่าได้เหี้ยระเบิดอะไอ้สัตว์กูเลย ใครวะมึงเดือดกู
แล้วทำไมกูไปเองสีเขียวไม่โดน
สีเขียวมันกดไปแล้วกดไม่ได้กดซ้ำไม่ได้เว้ย
เอ้ยสวย
ชิบหายแล้วดูกูก่อนกูไม่วาร์ปอยู่คนเดียว
เย้เย้เย้
สียากูดู
โอเค
ตุ่มอ่ะ
เฮ้ยกูชนะ
ไอ้เหี้ยบ้ามาด
มันเล่น
โปเกมอนเลเวล
ถุงเท่าหมามึงเอาไว้ไว้หน่อยดิ มัด
เออบาหน้าอะไร
วอตาสี่
มา
โอ้ไม่นะ เออ
ชิบหายแล้ว
อะไรไอ้เชี่ยอะไร
อ๋อนี่เอ๊ะ
ว่าตามเส้นบอกว่า
ทำมาตามเส้นอ๋อกูดิดไม่เป็นอ่ะ
ว่าตามเส้นเลย
ว่าตามเส้นบอก
ไอ้กริดบักมาเด้อ
เอ๊ะ
นั่นนะกด
กดได้
บอกว่าตามเส้นกูว่าตามเส้นเหรอ
เอามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยวาดง่ายนี่
ของกูเย่
ใช่
แต่ก็ชิบหายแล้วเย่เย่
กูเย่หมดเลยไอ้เหี้ยกูเย่หมดแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้วกูตายฟรีเนี่ย
จะเย่หมดแล้วกู อยู่ข้างหน้า
ถึงแล้ว
อะไรเย่ไปเลยมึงไม่สน
ได้77%
80 85
ไอ้เชี่ย85เลย
ฮะ
85.2
มาไปดู
ไอ้เหี้ย
น่าสงสารแพง
ไอ้เหี้ย
มึงดูกูดิเหี้ยของกูแบบ
ไง
แล้วพวกมึงบอกไอ้กู
ท่านผู้ชม
เห็นมั้ย
เส้นตารางไฟฟ้า ไอ้เชี่ยมาร์คมันใช้หน้าสบวงเลย
มันไปตลอดเวลา
เออไม่ชิบหายแล้วมีคน
ชิมาแล้วไม่เป็นไรเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้วกูเก็บแบบนี้
ทำไงอ่ะโอเอ็กอ๋อไอ้เหี้ยซอยไฟฟ้า
ดูดู ดูดู ดูไว้ว่ามันจะมาตรงไหน
มันไปทางไหนอ่ะกูกลัว
ขึ้นหนักกว่ามึงโอ้ยไหนได้แล้ว
กูเดี๋ยวดิเอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยแล้วกู
โอ้เชี่ยเชี่ย ดูตัวเองเถอะดูตัวเองเถอะ
เกลียด เลย
ย่อยย่อยย่อย
เกลียดเบอร์แล้วกู
ย่อยย่อยย่อยกูโดนดัก
โอ้ดูยากจังว่ะ ดูยากจัด
โอดินกูโดนดัก
โอ้ยเอ้ยเอ้
เอ้ย
ยเอ้ยกูเจ็บ
ไอ้กริดมาอยู่กับกูมา
ไม่ ตายไม่ตายแต่แค่เจ็บแค่เจ็บ
กูเจ็บ
มาอยู่กูมาโอดิ
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ได้แล้วเอ้ยบอกมึงต้องเปิด
คนเดียวไปเลยน่ะ
ไอ้เหี้ยไงหลบ
มึงอยู่คนเดียวไปเลยน่ะเอ้ย
อ้าเจ็บตาย
กูตาย
กูหลบไม่ได้
อ้าวกูตาย
กูตายไม่มีใครรอด
จบไม่มีใคร
ทำไมกี่เห็นกูโลนน่ะ เตอร์ลี่
เออใครหาวะ ใครหา ไอ้บ่าวหาให้บ่าวหาที่
กูอะ
กูซ่อนแอบดิ
วิ่งดิ
ส
ซ่อนไหนวะ
วิ่ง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 
เอ้ยเหี้ยคอนี่คุ้นๆเลยน่ะ
ไอ้บ่าวไม่หาวะ
อะไรอ่ะกูเล่นไม่เป็นอ่ะอ๋อไอ้เอาคอนี่ไปทุบเออ
เออใช่
เหลือ8 วิเดียวกูหาที่ซ่อนไม่ได้
4 3
เสียไอ้ซ่อนเหลือเสีย
ชิบ
2
ไอ้กว่าที่ซ่อนไม่
หายแล้ว
1
ได้เลยไอ้กว่าที่ซ่อนก่อน
เล่นเล่นเล่นมา
อ๋อไอ้แต่เป็นของแล้วก็มันจะกลายเป็นของนั่นอ่ะ
สิ เจ๊กูสีโปยที่มีหมอมีมัง
อ๋อไอ้เหี้ยกูชอบอันนี้
มังแมวแม่ที่โปย
ชิบหายแล้วมันกูไม่เห็นกูนะ
อย่าหาว่ากูไม่เห็นนะ
เยี่ยมกูเนียนมาก
ไอ้บ่าวอัจฉริยะ
กูไล่คอทุกอันเลยตัวปัญหาอ่ะ แปด
ดูบ่าวดีกว่า
แปด
9 8 7
7 ไอ้ควาย
6 5อ่ะกูโดนเล่นเลยเฮ้ยเห็นกูไหม
ไม่เห็น
กระถางไม้โง่เนี่ย
ไหนเมื่อ
อยู่คนละห้องกันเลย
นี่ฮะ
แล้วคนละห้องไอ้ควายเอ้ย
มึงเห็นไหมตอนเริ่มมากูอยู่หลังมึงเลย
ฟาดที่บล็อก
โอ้เฮียฟาดบล็อกนี่หว่า
เออเข็ง
ทำไมกูวิ่งแบบเนี้ย
อะไร มาเป็น
เอ้า
ต้องตีบล็อกให้ได้เยอะที่สุดเนี่ย
ทำไมกูเดินแบบนี้หมูตามมึงเอาดิ
เอ๊ะ สมาร์ทนายอยู่คนละฝั่งกันเนี่ย
บ๊ายบาย
โอ้ยบายบายคนละฝั่งมึงอยู่
เฮ้ย
บายบาย
สีน้ำเงินกูอย่าดิ
ฟังกูมาโยเนียด้วย
เอ้ยบาตี้เลยบาตี้เลยสีเทา
เราช่วยเอาดิได้ยังไงก็ชนะ
ใช่ใช่
ใช่กูแพ้เลย <laughs>
โอ้
สวยเคยหน้า
ทีมแดงโอ้โหนี่ขนาดช่วยกันสองเราเกือบแพ้สมัย
ไอ้เหี้ยมาร์ท42บล็อกไอ้เหี้ยเราคนละ เหี้ย
คนละกันเหี้ย
<laughs> กูเกือบแพ้สมัยเราแบ่งครึ่งกันแล้ว60ของเรา60ถาม
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมาร์ท 42
ไอ้เหี้ยเราแพ้ได้เปล่า
เด้อ ไอ้ดอก
เออ
ผาออนเวง
เออ
เชี่ยเลย
แล้วให้เราหลบอ่ะ
ไอ้กูใช่แน่นอนเลยดิ
ที่ไม่แล้วกูไม่ชอบด่านพวกนี้
เฮ้ยตอบตัวขึ้นไม่ได้เว้ย
ไม่ได้มันเป็นฮิปบ็อก
ขึ้นได้กูขึ้นไปนู่นแล้วกู
เอ้ ยมันสั่นเอ้
ใครตกอ่ะ
ยเอ้ยบ่าวมึงแพ้เหรอ
เอ้า
ไม่ตกแล้วเดี๋ยวบอกกูไม่เห็นมึงแล้ว
ไอ้บ่าวมึงแพ้ตั้งแต่เริ่มเลย
กูไม่ได้ดู
ปิดออกมา
ดูตรงนี้กดปุ่มดู เอ้ย
กิดออกออกออก กิดออกก่อนทุกคน
นายคิดว่า
ไอ้เป็นกันเลยแบบนี้
เคยเล่น
กูไม่เคย ไอ้สีขาว
เอ้ยลงเอาสีขาวอ่ะมันเป็นอะไร
ไอ้บ่าว
สีเขียวเฮ้ยเบาเบา
เอ้ ย
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เป็ดไอ้เป็ดไอ้ ตกพร้อมกันนี่
ไม่มีใครรอด
ไอ้ชนะแค่ด่านเดียว
มิไซ
โอ้ด่านนี้เล่นยากมาก
บังคับมิไซ
อันนี้เล่นยากนะยากจริง
เล่นไงไม่รู้เลย
แล้วเหรอ
รู้ได้ไงมึงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมัน
ได้ไงเนี่ย
เราเคยเล่นแล้ว
เล่นไงวะ
เดี๋ยวเราไม่ใช้ยิงแล้วต้องควบคุมไม่ใช่เราไปหนึ่งลองดู บนอ่ะบน
กูแพ้ตั้งแต่เรื่องเลยเชื่อกูดิ
ลองดูเรารู้แล้วว่าเราควบคุมไม่ใช้ให้ผ่านช่องเล่นยากจริง ไม่เราเดินเราเดินเราเดิน
ลากไงลาก
อ้าวยี่แม่
เราเดินเราเดินเดิน
ลากไม่ได้
ตายแล้ว
เดิน
ต้องเดินเลย
ปุ่มเดินอ่ะ
กูตายแล้ว
อ้าวปุ่มเดินไม่มีใครบอกเลย
ไอ้เหี้ยปุ่มเดินกูบอกว่าไอ้ลากพื้นทราย
เออใช่ของกู
ดูได้ดูได้บ่ดูได้
เป็นนี่เนี่ยไม่ใช่เป็นของกิจ
มันไม่ปราบไหล
ขี้เกียจกูชอบอันนี้
หีดเล่นไม่ได้
เล่นยากจริง
จริง
เดี๋ยวกูจะเอาชัยชนะมา
แปดเอ้ยเฮียมึงผ่านได้ไงอ่ะ
เอาชัยชนะมา
ลูกไปเลย
โอ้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 
อี
เวอร์ชันใหม่อ่ะ
เอ้ยไอ้เกชนะแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะชอบไปแล้วซื้อเป็ดไปแล้ว
กูซื้อลิงดีกว่า
แล้วแต่
ก็ไหนวะ
13
ของกูดูไง
ข้างล่างอ่ะข้างล่างแล้วก็ไปสูงให้ถึงบ้าน
13อยู่ไหนเอ่ย
ฝรั่ง
ข้างล่าง
เนี่ย
ข้างล่างที่
เนี่ย
ไหนเค้กสมาร์ท
อ้าว
ไอ้บ้าบ้านเลยนี่ครับโอ้ย
เย้เอ้าแล้วกูไปถึงบอดี้
อ่ะเอ็ม สมาร์ทสูงก่อสูงขนาดนะ
อย่าพันนะ
เห่ากูเห่ายังไง
โอ้ไออะไรอ่ะ
ลูกบาศก์มหากาศ ลุงสมมาแล้ว
ไอ้นี่มันด่านคุ้นๆนะสมาร์ท
นั่นสิมันเหมือนไม่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
โอเคโอเคแค่คุ้นๆ
ใช่
มา
วันที่
แค่เหมือน
ดูกูวิ่งจ็อกกิ้งมา
อ๋อกิดมาเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ
มาอยู่นี่เลย
ไม่มีอ่ะ
ชิมาแล้ว
มันเลื่อนมันเลื่อน
ตรง
มึงเล่นกูก็ออกอีกรอเลยล่ะ
นี้ไม่เลื่อน
ไม่เราอยากรู้ว่ามันเลื่อนไหม
ไอ้เหี้ยมันเอียงมันเบียง กูดิดมาที่กูนี่
เอ้ย
เฮ้ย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 
มันเอ็นมันเอ็นมันเอ็นจริงเรากูเชื่อ
กูขึ้นบนแล้วรอเหี้ย
มากูบอกให้มาที่กูวิ่งมา
อ๋อนี่ฝั่งนี้
เดินได้เดินเดินเดินขึ้นมาได้เลยเดินขึ้นมาบนนี้ได้หรือเปล่า มาเดินขึ้นมาเกือบแล้วเกือบแล้วเปล่า
ไอ้เหี้ยเป็ดใครอ่ะ
มา เป็ดกู
หมูใครอ่ะ
หมูกู
กูไม่มีสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ชิบหายแล้วชิบหาย
ชิมาแล้วชิ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มาแล้ว
เหี้ยเก็บแล้ว
ชิบหายแล้วเอ้ยเชี่ยอะไรนี่
เหี้ยน้ำอีกฝั่งนี้ เขานี่หนามอีก
เชี่ย
ไอ้เหี้ยกี่กินแต่แดงพ่ออ้ากูตายกูโดนหนามแทงตาย
อ้อวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
กูเอาเลยโดนหนามแทงตายพอดี
เออบ่าวนายยอมแพ้ไปเลย
ไม่
ไอ้เหี้ยลูกไอ้ เหี้ยบ่า
ตายไปเลย
กูรอดอยู่
ไอ้กินรอดเยอะ
ตายบ่า
เอาไม่ใช่กินรอดอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยเวลายังนับอยู่เวลายังนับอีกมึงไม่หยุดนะ
เป็ดเอาเกือบกินเกือบแล้ว
ตายฟรีว่ะ
3 2 1
เฮ้ยเชี่ยอะไรนี่เชี่ยอะไรโอเค
นี่ เถอะดี
มั่วบ้านงาน
พื้นเคลื่อนที่มรณะคือว่าชิบหายแล้ว
ชิบหายอ้าวเชียออบบี้มันเนี่ย
ขึ้นที่ ขึ้นที่ขึ้นที่
ไอ้กริดมึงอยู่ข้างบนเลย
ทำไมวะ
ขึ้นไงอ่ะมาดลงมึงลงเถอะ
จะบอกว่ากินเป็นคนเรียกนะ
เดี๋ยวกันนะมันมีปุ่มแบบนี้
ไอ้กิดเป็นคนเลือกไอ้สัตว์
กูเดาได้กิน
ช่างเจ้าชี้ชิง
มาดมึงดูดีๆดิ อุดิตมึงอย่าไอ้อุดิต มึงเหลี่ยมน่ะ
ชิงชองชอง
มึงขยับอ่ะนี่
ใช่ตอนนี้กูอยู่นิ่ง
ไอ้กริดเด้
เรียงมากูไม่มีอีกแล้ว
อ ไอ้สัตว์มาดกิดยังเหลี่ยมอ่ะมึงระวังมึงโดนดักไหม
อ่าฮะ กูยืนนิ่งอยู่ตอนนี้มึงปล่อยทุกอย่างไอ้ยินแม่เหี้ยเจ็บ
ไอ้
เหี้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องมาใกล้ๆด้วยแต่ได้
ไอ้เหี้ยยังเหลี่ยมอ่ะ
กูว่าแล้วยินแม่ กูว่าแล้วแต่
เหลี่ยมมันโอบามาเลย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเหลี่ยม
มึง
ผู้
ใช่ไหม
เป็นมึงเหลี่ยม
หญิงไอ้มาแล้วต้องดาบวิ่งระวังดาบวิ่ง
เหลี่ยมเหี้ยเลยเลย
เข่งกันเหรอ
เออ
มา
รอ4 วิ
กูเห็น
ไอ้มาร์
กระบองเพชรกูติดกระบองเพชรกูติดกระบองเพชร
เย่เย่เย่
เหี้ยเข้าพร้อมกันหนูเพื่อน
กูชนะครับไอ้ควายมึงที่สอง
อ๋อเวลา ไม่เวลามันไม่หมดมันก็เลยไม่นะ
กระสุน
เดี๋ยวสุนรกน้ำแข็งกัน
เอ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยถ้ากูโดดไปมันจะตกไป
ไม่รู้
ไม่ก็กิน
ไอ้เหี้ยกระจก
อ๋อ
ชิบไอ้กิจมึงควบคุมอีกแล้วเว้ย
อ้าวเลย
อ้าวไม่ได้เด็กเลย
มึงเป็นเจ้าของเซิร์ฟวีนี่หว่า
เดี๋ยว ไม่ใช่มันสูง
ไอ้กรีดมึงดวงดีเลยไง มากูอยากไปหามึงอ่ะเราเป็นเพื่อนกันน่ะ
เอาชนะแม่ว่าเว้ย้เว้ยไอ้
ไอ
กูเตือน
ที่นี่มันเหลี่ยม
ไอ้ห่ามึงดูเวลาติดแม่ สี่ไอ้อย่าเลย47เว้ยนี่ไอ้เกียร์เนี่ยไอ้หลบไงวะข้านี่ กูจะหลบไงไอ้เหี้ยผ้าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
เหี้ยผ้าเหี้ยนั่นกูหลบไม่ได้ดิ
เด้อ
โอ้
ลงไปใน
ลง
ลงไปในใต้ดิน
เอ้ย
โอเค
รู้ข้างล่างไว้ดี
ไม่ใช่
โอ้ไอ้เชี่ย
มึงประเด็นแต่กูจะอยู่ตรงนี้
กูอยู่ตรงนี้
ยืนอ้าวไม่ได้
เอ้าไม่ใช่แล้วมันลง
อุดิตลงอ่ะ
ระวังเงาระวังหมอก
อ๋อยินแม่หลบไปเหี้ยควัน เดี๋ยวนะลงใต้ดินแล้วข้างใต้เป็นลาวาใช่ไหม
โดดเกาะข้างดิเอ้า
เอา
โอเค
กูโดนอะไรอ่ะ
ไอ้เบา มึงโดนควัน
ไอ้เหี้ยกูเป็น
ควันดิ ใครมีสักคนนึงชนะวะ
เหยียดแม่กูต่อยเลย
<laughs> เอาไม่นะอันนี้ยากมาก
ถึงได้แต่
เฮียกูโง่ด้วย
อันนี้เอาแปะเป็นสีแล้วก็ทำตามสีที่มันมีอยู่นะ
ไอ้มาด
วัว
ชิบหายโอ้ยผมตัวตึงศิลปะอะไรเงี้ย
รอ
ตัวตึงศิลปะที่ว่าไปเป็น
ได้ไหมมีสีแล้วแล้วเราก็ให้แตะสักหน้าจอแล้วก็แตะซ้ำอีกทีนึงก็จะกลายเป็นสีแล้วทำให้เหมือนกัน
ในหลวง อะมึน ฮะ
อ่ะ กูชนะแล้ว
อืม นี่กูชนะกัน ใช่กูตกเทปก่อน
นั่นกูก็เสร็จพอดีเอ้ากูได้ที่หนึ่ง
ไม่เกี่ยวมันคือผู้ชนะทั้งหมดมันชนะทั้งหมดเพราะเวลาไม่หมด
เอ้ยเฮีย
ไม่รู้กูกดไปเรื่อย
อ่ะด่านนี้ต้องดันหินไปให้ได้
สูงกว่ากูพวกตัวเตี้ยมาก
เริ่มพร้อม รอไปรอเวลา
ไอ้เฮียมามึงทำอะไรอ่ะทำท่าอะไร
รอไอ้ทำไมสามารถทำท่าแล้วเรายังทำไม่ได้เลย
นั่นมาด้วยอยู่ดิเข้ามาเป็นอย่างนี้เลย
ดูเราไม่มีปุ่มอ่ะเราไม่มีปุ่มอ่ะ กูไม่มีปุ่ม พวกมึงต้องกดแตะสองข้าง
มาไปกูไปแล้วบ๊ายบาย
กดไงวะอยู่ดิ
กูไม่บอก กดสองครั้งรัวๆ
เฮ้ยกดแล้วเนี่ยกูกดแล้ว
รัวๆ
อ๋อนี่ โอเคกดแล้วกดแล้ว
กูแพ้ขาดลอยเลยแหละ
กดแล้วกดแล้ว
ลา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 ซีไปอาโอบามา
กูตัวเตี้ยมึงเลยไม่ตัวสูง
มันไม่เกี่ยว
ตัวเตี้ยไว้กู
มันเกี่ยวนิ้วมึงอ่ะนิ้วมึง
แล้วก็ความรู้เลยพวกไม่รู้เรื่อง
สงสารเลย
มันเกี่ยวกับโทรศัพท์กูเล่น
โทรศัพท์กูไม่ลื่นเลยมึงดู
ไม่
นับแบบว่า
เกี่ยวเวิร์ก
ปั๊มว่าผม
เอ้ยแล้วมีคำว่าโอ้ไม่นะ
เห็นเลยเกินแบบ
ชิบหายแล้วมึงมาหรือให้เราหลบ
มัน ไม่น่าจะให้เราหลบแล้วแหละ
แล้วเราเช็คก่อนนะมันมีเครื่องแบบนี้
<laughs>
มันยิงกูอ้ามา
อะไรอ่ะชิบายแล้วชิบายใครจะไปยิงใส่กูยิงใส่กูทำไมไอ้บ่าวมึงเนี่ยมันดีดพอมันดีดมันโดน
สู้กัน กูไม่ได้ยิง
มันไอ้บ่าวดีดมันพอมันโดนแล้วมันดีดไอ้บ่าว
กระสุนกูหมด
กูหมดอยู่นี่กระสุน
มันหมดอ่ะ
แล้วมึงยิงจะหมดไงมึงยิงจะหมดแม่ง
เฮ้ยเหี้ยกูตก
ไอ้นั่นมันแล้วมึงอ่ะ
ไอ้กิจมันยิงทีหลังดังกว่า
ผู้ชนะคือกิจ
ไอ้ กูคือตองไปนิดเดียวเองนะถึง
ยิงทีหลังดังกว่ากูไม่ได้
อ๋อยังไงกูดูกูดราไม่ยากเลยเหี้ยวิ่ง
กูเป็นอ่ะ
วิ่งไล่จับไอ้เหี้ย
จริงเหรอไอ้บ่าวอีกแล้วไอ้บ่าวอีกแล้วสะบัดสะบัด
ไปวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ
สะบัดรอด้วย
เฮ้ยก็
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ไม่เบาอ๋อ
ว้า
มันไม่มีดมันไม่มีด
กูวิ่งไวนะ
หรือว่าผมก็พ่อ
ว้ามาดิมาดิ
ยูโก้ยูโก้
เบา
ไอ้เหี้ยวิ่งช้าเนี่ยมึงวิ่งเร็ว
มันบักแล้วบักแล้วบักแล้ว
ฆาตกรเหี้ย
ไม่ใช่ไปมันวิ่งเร็ว
แล้วมันก็เป็นใครผู้ชนะเลย ถ้าประเดี๋ยวขนาดนี้
เดิน
มาพี่อามึงไปไหนหมด
เดินวนไปที่สูง
เดินมันไปที่สุดหลังมึงตัวนึง
ที่สูงเมืองมากูไม่วับ
เอากับมาดวันนี้มาดเพื่อนหีด
กูไม่วับกูไม่วับ
กูก็เดินไม่ได้อะ
ฮะ เอากูตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอยู่ดีก็ตาย
อ้าวสมาร์
มารอด
อ้าว
ทไม่ทัน
ที่กูถึงเมื่อกี้นี่
เอา โก้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้สมาร์ทชนะ12ส่วนบ่าวชนะ9
เออใช่ครับผมมา
อะ เมืองแร่เมือง
ทำอยู่เลย
นี่หาอะไรไป
ไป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 แล้วไหนไอ้ที่ขุดอ่ะ
แป๊บนึงเวลายังไม่กูดาวอยู่
อ๋อแล้วเราต้องขุดให้ได้เจอแร่ที่สวยใช่ไหม
อาจจะหรือไม่ก็
กูกินน้ำไม่หมดเฮีย
เออมันไม่หมดไหมเราก็กินมันเลย
รู้นี่มึงมีทางหมด
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะขุดยังไงวะ
นี่ขุดเป็นไหมอ่ะอ๋อกูรู้แล้วไอ้นี่ไม่มาพอขุดแล้วมัน
ขุดยังไง ขุดยังไง
เราอย่าขุดบล็อกผิดไหมอ่ะเหมือนใน
ไม่
นั้นไหม
มึงกูขุดไปเรื่อยๆอยู่นี่
กูขุดไม่ได้อ่ะกูคนเดียวที่ขุดไม่ได้อ่ะ
กูขุดไปจะไม่เจอเหี้ยเลย
ขุดยังไงวะ
กูเจอมรกตแล้ว
ขุดยังไงอ่ะ
กูชนะ
เอ้า
แล้วกูคนเดียวที่ยังขุดไม่ได้เลย
ขุด
กู
เปรียบ
กี่ไป
ก็ได้เปรียบอะไรระดับคุณตึงกว่าชิบหายแล้วแพร่ระบาดเชื่อมา
ไม่เน็ต ใครอีกใครอีกมึงใครอีก
แม่ง
ไม่ใช่
ใครเป็นวะ
เฮ้ยนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เขาไอ้บนหัวเหมาแข็งว่าไง
อะไรไม่รู้อ่ะมันก็ขึ้นนะโรคระบาดมันจะแพร่อะไรไม่รู้
โอเค
น่าเบื่อ
อ๋อ
อ่ะกลัว
เออ
ใครเป็นอ่ะ
สมาร์ทแน่
กลัว เอาไอ้เหี้ยคือชื่อแม่กูขึ้นแล้วกูเป็นเลย เฮ้ยดีมีสาวได้กันไปหาเจ้า
โอ้
ชิบหายแล้วโดนนี้อ่ะ
มึงเป็นจริงเหรอมึงรู้ได้ไง
กูเขียวนี่เห็นไหม
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไหน
ตามมาตามตูดกูตามตูดกูมาทำไม
กูเดินไปด้วยกินไปด้วยชิวๆกูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
มาช่วยด้วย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  มาช่วยด้วยมาช่วยด้วย
ดักหน้า
โดนเหลี่ยม
มาไอ้โดนเหลี่ยม
กูติด
มันมึงขึ้นมาทำอะไรอ่ะ
เราเข้าไปด้วย
มัดมึงมาดักอ่ะ
ไม่เข้าไปได้ทางนี้ ไอ้
มาตามหลังมา
ละ15 วิสามารถปล่อยเราชนะไปเถอะ
ไม่ต้องการสักคน
เชี่ยเอ้ย
สัตว์เล็งกูนะมึง
มึงใกล้กูนี่มึงใกล้กูสุดนี่
ไอ้ควายกูจุก
ไม่ใช่เชี่ยไงไม่รู้เลย
เกะไปเตะไหมอะไปดู
น่าจะไปแตะมั้งโอเคหมดเวลาไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
เห็นยังกูบอก
โอเค
ปกป้องรูปปั้น
ไงกูถ่าย
กูอยู่คนเดียว
ฮะไอ้สมาร์ทกูอยู่กับมึงเหรอ
ใช่
ไม่เห็นมีใครอยู่กับใครอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่าทำให้ระเบิดเดี๋ยวว่า
อย่าให้เชือกโดนเผาไหม้แล้วทำไงอ่ะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวว่าจะมีไฟติดดับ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 เหยียบเหยียบเหยียบ
นี่ นี่ ดับไปเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เก็บเร็วไปเร็วไปเร็วเก็บ
ดูตรงอื่นได้ดูตรงอื่นได้ดูตรงอื่นได้
ดูดิเลิกไปเอาตัวโน้นไปมึงใกล้สุดไปเร็ว
เอ้ยสมาร์ท
มาหลังมึง
มาง่ายมามาเลย
สมาร์ท สมาร์ทอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปเก็บ ไปเลยเด็กเร็ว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 เก็บ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ว้า
เอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้สองตรงนี้อันนี้
ดับแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
มาหลังมึงหลังมึง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ตรงนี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 ้เอาไอ้ตรงนี้อีก
เก็บตรงนู้นตรงนู้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดับแล้วดับแล้ว
ที่บอกตรงนี้
ตับไปตับไป
เกวยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันว่าเร็วขึ้นนี่
เชื่อดับเลยดับเลย
เอ้ยใช่มันเร็วขึ้นไงแล้วอีก20 วิโอ้ my god
ตรงนี้
อ่าตรงนั้นตรงนั้นกูวิ่งไปทำไม
ดู
เอ
จะมาแล้วเฮ้ยเร็ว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 
อชิบหายแล้ว เอ้ยเหี้ยหลังอีกหลังอีก
เร็ว เฮ้ยเขียดตรงนู้นอีก
แยกกูคนละฝั่งเลยอ่ะ
ดูแยกแยกคนละฝั่งเดี๋ยวไอ้สามารถเราดูฝั่งนี้
เอ้ยจะถึงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไม่เป็นไรมันไม่ระเบิดแค่ตรงตายแค่ตรงนั้น
กูตาย
ตรงนี้อันนึงนี่
สามารถได้ดูฝั่งนั้นเดี๋ยวดู
ตรงนี้เฮ้ย ทำไมระเบิดหมดเลย
ระเบิดอันเดียวแล้วจบหมดเลย
ชิบหายแล้ว